มีทรัพย์กรรมการมีทรัพย์อ่ะ
อ่าชุดมีทรัพย์ อันนี้ชุดมียศ สามพันห้าร้อย บาทครับ
อันนี้เก้าร้อย
ครับผม
อันนี้ชุดมีทรัพย์ เก้าร้อย บาทครับ แล้วอันนี้เป็นชุดกกชุดกรรมการองค์ลอย สี่พันเก้าร้อย บาทครับ จะมี
ได้ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะมีเนื้อเงินติดไปด้วย
ครับผม ครับผม
ส่วนเนื้อเงินองค์ลอย สองพันห้าร้อย บาทจำนวนสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญครับ แล้วก็เนื้อมหาชนวนหรือสามกษัตริย์ สามเค หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญครับ
ครับ
ส่วนเหรียญเงินหมดไปแล้ว เหรียญเงินลักษณะประมาณนี้ครับ
เหรียญเงินไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ ก็สร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญเหมือน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยวังเดิมสองนะครับซอยวัดหงส์รัตนารามนะครับนี่ครับถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าวัตถุมงคลรุ่นมีชัยวัฒนมงคลหกเจ็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ติดกับสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหงส์รัตนารามนะครับก็มากันได้นะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ที่มีหลวงปู่มหาศิลามาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับและเกจิอาจารย์เยอะเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับนี่ครับนี่ครับพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นมีชัยชนะวัฒนมงคลหกสิบเจ็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับณพระอุโบสถวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเขตบางกอกใหญ่นะครับที่มีหลวงปู่มหาศิลานะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับนี่เกจิอาจารย์มาปลุกเสกเยอะนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวจะพาชมนะครับก็จะมีครูบาพระยาวิชัยภิกขุเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีพระอาจารย์ดิเลกหลวงพ่อสมบูรณ์หลวงพ่อสมชายท่านเจ้าคุณถนอมวัดสุทัศน์พระอาจารย์ประสูติจังหวัดตรังนะครับพระอาจารย์ขาว วัดบางคลาน แล้วก็พระมหาอิสระนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็มาได้เลยนะครับ
มันปู มันปูมันปูมันปู เขาดูเลขเขาบอกเลขสวยๆหน่อย
เอาอะไรทอง
ดูเลขสวยๆเลขอะไรอ่ะ
อันนี้ก็สวยนะ สองหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
อ่าสองหนึ่งหนึ่งสอง
สองอรหันต์นะเห็นไหมพวกนี้จะเป็นสามหลักแล้ว
สองหนึ่ง
หลุดมาได้ไงเนี่ย
หนึ่งสอง
อันนี้สองหนึ่งเฉยๆเลยครับ
อันนี้สองหนึ่ง
นิ่งๆเลยสองหลักปกติสองหลักหมดไปแล้วครับ
อันนี้เหลือสองหลัก
เป็นเหรียญหลวงพ่อแสน รุ่นมีชัยวัฒนมงคลหกเจ็ดนะครับ
หรือถ้าสวยๆเลยก็หนึ่งห้าเก้าแปด
รายการ ที่สองชุดกรรมการมีชัย
แต่ว่าเลข หนึ่งห้าเก้าเป็นเลขของเศรษฐีจีน
จองสองหมื่น
เลขแปด
ห้าร้อย บาทนะครับจำนวนจัดสร้างหกสิบชุดนะครับ
ต้องถามว่าเอาไปใช้ยังไงซะมากกว่าครับแต่ว่าพุทธคุณของหลวงของของหลวงพ่อแสนอ่ะห้าหนึ่ง
ต้องเรียกขึ้นคอ
สองหนึ่ง สองคู่ชีวิตดีหนึ่งเป็นหนึ่งทำอะไรก็เป็น พี่ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนถึงวันนี้พี่ซื้อเหรียญอะไรไปถูกหรือแพงก็แล้วแต่แต่ว่าพุทธคุณก็เท่ากันหมด เอามามามา
ก็จะมีเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ถ้าผมถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบเลขนี้นะหนึ่งห้าเก้าแปดเพราะมันเต็ม
หนึ่งห้า
เมื่อกี้เลขรถหลวงปู่เวิร์นขี่ออกไปก็หนึ่งห้าครับ
นี่ชุดเท่าไหร่ล่ะครับ
อันนี้ชุดละเก้าร้อย
ชุดละเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ อันนี้อะไรวะสานี้อะไรวะ
อ่าเดี๋ยวผมไปอธิบาย
ชุดเนี่ย ชุดมีทรัพย์กรรมการมีทรัพย์อ่ะ
อ่าชุดมีทรัพย์อันนี้ชุดมียศ สามพันห้าร้อยบาทครับ
มียศ อันนี้เก้าร้อยกรรมการ
ครับ ครับผม
อันนี้ชุด มีทรัพย์เก้าร้อยบาทครับ แล้วอันนี้เป็นชุดกก ชุดกรรมการองค์ลอย สี่พันเก้าร้อย บาทครับจะมี
ได้ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ทั้งชุด
ครับผม
จะมีเนื้อเงินติดไปด้วย
ครับผม
ส่วนเนื้อเงินองค์ลอย สองพันห้าร้อย บาทจำนวนสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญครับ แล้วก็เนื้อ มหาชนวนหรือสามกษัตริย์ สาม เค หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญครับ
ครับ
ส่วนเหรียญเงินหมดไปแล้วเหรียญเงินลักษณะประมาณนี้ครับ
เหรียญเงินไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ ก็สร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญเหมือนกันครับ
อ๋อครับ แต่ถ้า
สองหนึ่ง
เอฟ ซี อยากมาเช่าบูชาก็มาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาได้เลยครับ
สองหนึ่งอยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี้ยดูดิ
ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ
สองหนึ่งห้อยเหรียญหนึ่ง
สำหรับวัตถุมงคล
ขออนุญาตสักครู่นะ
เอาอีกเหรียญหนึ่งสองหนึ่ง
รุ่นอายุวัฒนมงคลห้ารอบนะครับ พระธรรมวัชระเมธีวัดหงส์รัตนารามนะครับ
อุ้ยนี่เจ็ดหนึ่งเก้าก็ดีนะ
เอาสองหนึ่งเมื่อกี้เนี้ย
เอาสองหนึ่งใช่ไหม
สวยงามมากนะครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าครับ นี่ครับสองหนึ่งตึงๆเลยครับ สาธุครับ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวให้
นี่ตัวอย่างอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าเลขอื่นไม่ดีนะดีหมดครับแต่ว่าที่ผมเลือกให้คือเอาไปหนุนดวงหรือเสริมบารมีตัวเองครับ เพราะว่าองค์หลวงพ่อแสนน่ะ ที่วัดเนี้ย
อันนี้ทองแดงลมดำอันนี้ทองแดงมันปูเหรียญละร้อยครับ
ท่านจะ รักษาโรคเก่ง
อันนี้เหรียญละร้อย
คนส่วนใหญ่คนป่วยมาหายหมดดีหมดผมเอาไปให้ห้อยเขาจะหายเขาจะรู้สึกดีเขาจะกลับมา
อันนี้ทองแดงล้วนสองร้อย ทองแดงสองร้อย เนี่ยคือทองแดง
จะเป็นอย่างนั้นครับ ส่วนหลวงปู่ศิลาผมไม่ต้องพูดถึงนะ
นี่คือทองแดงมันปู
สามรอบแล้ววันเนี้ยพี่ต้องจำหนูได้แล้ว
อืม
แล้วนี่ผมยังห้อยท่านอยู่เลย อันนี้เนื้อเงิน อันนี้เนื้อเงินเบอร์แปด
อ่าค่ะ
เนื้อเงินเบอร์แปด
ปกติจะถือสร้อยลงมาจะใส่
เพื่อนๆก็สามารถมาเช่าบูชาได้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแสนรุ่นมีชัยชนะวัฒนมงคลหกเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวใบเหรอมีครับใบใบ ใบจอง เมื่อกี้ทองแดงมันปูสอง
มีให้เช่าบูชานะครับ
มันปูสองสอง
ราคาก็แล้วแต่เนื้อนะครับทุกคนนี่
อย่างละร้อย
ก็จะมีพระชัยวัฒนมงคลเนื้อเมฆสิทธิ์
แน่ครับตะกั่วอยู่นี่ครับตะกั่วอวน ตะกั่วอวนอยู่นี่ดูตัวจริงก็ได้ตะกั่วอวน
ครับ ตะกั่วอวนลากทรัพย์จะเนื้อเงินสีเงินเงินหน่อยครับส่วนสองเหรียญนี้จะเป็นทองแดงอาบเงินกับทองทิพย์อาบเงินเหรียญนี้เอ้ยอันนี้ทองทิพย์นี่
ทอง ทองเหลือง
ทองเหลืองอาบเงิน อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าแปดเก้าเก้าครับอันนี้ทองระฆังสี่ร้อย
แล้วอันนี้ อันนี้ไม่มีเลย
รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของใบเป็นรายการเหรียญแช่น้ำมนต์ครับ
ราคาแพงแล้ว
ซึ่งจะแจกคนที่มาในพิธีเท่านั้น แต่ว่าถ้าพี่อยากได้เหรียญผิวรุ้งแบบนี้จะอยู่ในชุดมีทรัพย์ครับ ซื้อชุดมีทรัพย์ไปหนึ่งชุดจะเป็นเหรียญนั้นได้ไปเลยชุดมีทรัพย์จะกล่องละเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทแต่จะได้สี่เหรียญซึ่งมูลค่าของเหรียญนี้เหรียญเดียวก็เท่ากับ หนึ่งพัน บาทแล้วตามป้ายรายการ
เซตนี้คือเก้าร้อย
เก้าร้อยเส้นนี้คือเก้าร้อยได้จะได้เหรียญเอกคือเหรียญแช่น้ำมนต์
เก้าร้อยบาทได้สี่เหรียญครับ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่ากล่อง
คือเหรียญตัวนี้คือเหรียญแช่น้ำมนต์
จะหมด ครับผม
ใช่ตามโพสต์นี่เลยครับ
ครับแล้วก็ชุดนี้จะไม่เหมือนเอ่อเหรียญที่ขายแยกนะครับเพราะว่าเขาจะตอกโค้ดด้านหน้าว่าเป็นกรรมการกรรมการไว้หมดเลยส่วนเหรียญที่ขาแยกขออนุญาตนะครับ
ก็จะ
เหรียญที่ขาแยกด้านหน้าจะตอบคำว่าชัยยะครับมชมีชัย
มีชัย อันนี้ชุดหนึ่งใช่ไหมครับเอาเลขเอาเลขนี้เลย
เอาเลขนี้เลยเหรอครับ เอาอย่างนี้ก็ได้
อ่าเลขนี้เลขโชว์ด้วยเนี่ย
อ้าวช้า
เลขนี้เลขโชว์ด้วยเนี่ยกล่องมา
กล่องอยู่ไหนเนี่ย
มันมีเลขอื่นให้เลือกด้วย
มีครับเข้าทองมีอยู่
มี
เลขอื่นเลขอะไรบ้าง
มันก็จะมีเลขอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ตอนนี้มีเลขอะไร
อันนี้ทองฝาบ้าเหรอครับ
ใช่ใช่ครับทองระฆัง
แต่อันนี้สวยสุดละเลขที่เขาโชว์เนี่ย
มันมี
อืม
ตอนนี้ที่มีอยู่มีเลขอะไร
ที่มีอยู่นะครับ
ดูเลยดูเลยดูได้เลย ดูได้เลย
มันมีเยอะ
ขออนุญาต
ดูได้เลย เอายังไง เอาเหรียญนี้ใช่ไหมเอาเอาอันนี้เหรียญนึงครับอย่างละเหรียญ เอาต้นเนื้อทองทิพย์เหรียญนึงใช่ไหมครับ อันนี้คือเขาเรียกชุด อันนี้เขาเรียกชุดอะไรนะ
ชุดกรรมการเอ่อ
ชุดมียศครับสองพันห้าร้อยบาทครับ
กรรมการมียศสองพันห้าร้อยเหลือชุดเดียวชุดสุดท้าย
ไม่ใช่นั่นมีสุข
อ๋อมีสุก
มีสุขไม่มาจากไหนวะ
ลงยานะ
ลงยา
ชุดกรรมการมีสุขนะครับ เหลืออยู่ชุดเดียว
ที่ทหารเรือเขาเขาจะเอามาออกออกไง
ออกครับ
เขาจะมาปล่อย
อ่า
ราคาราคาเดิม
อยากได้ยังไง ราคาเดิมไม่มีเขายังไม่ได้จานเลย
แบบ
เอ้ยอันนี้โอนได้เดี๋ยวตะกั่วอวนเหรียญ
ค่ะ
ก็เอามาตั้งเหมือนขายคืนเอาเงิน
หนึ่ง
เขาขายคือจะเอาเงินไปซื้อนุช
เฉย
ผมเอาสองอย่างละเหรียญนะครับ
ๆอย่างละเหรียญ
เอาเนี่ยอันนี้เหรียญหนึ่งอันนี้เหรียญหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะ
ใช่อ่ะงั้นก็คงต้อง
เอาเหรียญทองทิพย์ เนี่ยเหรียญเนี้ย
บอกว่า
ทองทิพย์เหรียญหนึ่ง
เอาอันไหนบ้างนะครับ
โอนได้ใช่ไหมครับ
คุณพี่เอาไหนบ้างนะครับ
โอนได้ค่ะ
อ๋อ
เอาตะกั่วอวนหนึ่งทองระฆังหนึ่งใช่ไหมครับ
ทอง เออทองระฆังนะทองระฆังนะทองรัศมี
มีทองระฆังเปล่า
ทองระฆังทองระฆัง
นี่นี่ทองฝั่งนี้นี่
เอ่อรับชุดไหนบ้างคะ
เอาเลขสวยๆให้พี่เขาหน่อยครับ
ทองระฆัง
เอาทองระฆัง
เนี่ย
อันนี้
อันนี้ของใครครับที่สั่งไว้พี่
ทองระฆัง
นี่ใช่ไหม
ตะกั่วกับทองระฆัง
ใช่
ตะกั่วชำระเงินด้านนู้นนะครับ
แม่เอาตะกั่วอวนที่วางตรงนั้นหน่อยที่หนูวางเมื่อกี้
พี่ไก่ตะกั่วตะกั่วอ้วนกับทองระฆังอย่างละองค์
ไปอันนี้มัน อันนี้มันอันนั้นนี่
เงินอ่ะ นี่ครับ
เอาอันนี้ได้เลยค่ะ ตะกั่วอ่อนกับทองระฆังนะคะ
เนื้อ เนื้อทองแดงอาบเงิน
อย่างได้เลย
ทองทิพย์อาบเงินแต่ว่าเลขโค้ดก็เบิ้ลเปอร์เซ็นต์
หกร้อยบาทค่ะ
อะไรนะคะ เปลี่ยนเป็นเอาหนึ่งห้าห้าไปนะคะ
ได้ได้ครับได้ครับไหนนะไปกล่องไหนครับ
เลือกที่ชอบเลยครับ
สแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ
อ่าไปตะแกรงตรงนู้นเลยครับ
เพราะว่า
หกร้อยบาท
มาแล้วเลือกอีกไม่ได้เลยหมายถึงว่าน่าจะหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
รีบมากันนะครับ
ใส่กล่องไปตะแกรง
เพลินเพลินเพลิน
บาง
กำลัง
กำลังเพลินค่ะว่าทำสมาธิ
บางเนื้อก็หมดไปแล้วนะครับบางชุดก็หมด ชุดนี้เหลือสุดท้ายแล้วครับ
ชุดสุดท้าย
อันนี้เนื้อสำริดลงยาครับ
ชุดสุดท้ายนะ ใครจะได้ไปชุดสุดท้าย
แล้วก็ฉลูมือ เลขสวยอยู่ครับ